And it's last day of the month.
Yeah.
What do you get? Mm-hmm.
Yes, because we have the Facebook page. The name of the Facebook page is uh, คุณสา
Mm. Mm-hmm.
and คุณศรีมีเรื่องเล่า
Mm-hmm.
คุณสา mean mean สามี
Mm-hmm.
สามี or ผัว is a husband คุณศรีคุณศรี mean
Mm-hmm.
ศรีภรรยา หรือว่าเมีย is a good wife.
Mm-hmm.
And you think that I am a good wife?
Shy. Very good.
Yeah, yes, I think so.
Mm-hmm.
And because you say that เพราะว่าเขาบอกว่าเขานี่ทำงานโรงไฟฟ้า you work in the power station,
Mm-hmm.
so your life is not not too too long,
Mm-hmm.
because when you look at your friend, it mean that about eighty years old is have to die,
Mm-hmm.
something like this.
Don't have to.
Uh, you know don't have to, but it
A lot of them are, yeah.
more is yeah. เขาบอกว่าเขาทำงานที่โรงไฟฟ้าเนี่ย เขาก็จะมีอายุประมาณ แปดสิบ ปี ตอนนี้เขามีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว How old are you, dear?
I am seventy-seven.
ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว เหลืออีก สาม ปีเนี่ย มันจะถึงเวลาที่เขาบอกว่าเพื่อนส่วนใหญ่ที่ทำงานที่นั่นก็จะตายอายุ แปดสิบ ปี เราก็เลยอยากจะมีเพจของตัวเองเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก คือถึงแม้เขาจะตายไม่ตายก็แล้วแต่นะคะ คือเราอยากจะเก็บ เก็บช่วงเวลาดีๆของเราไว้ บาทที่นี่
And,
yeah.
and at August two thousand twenty-six, I'll be eighty.
Oh yes. แล้วอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยสองสามปีข้างหน้าเขาจะมีอายุแปดสิบปีแล้ว มันก็เป็นเวลาวืดเดียวป่าที่นี่เขาก็เลยว่า โอ้ย มีเวลาวืดเดียวเนาะเขาก็อยากเก็บอัน อันเวลาร่วมกันดีๆไว้คือคือแม่นสิตายบ่ตายก็ช่าง แต่ว่าเราก็คิดว่า เออ มันก็มันก็บัดว่าล่ะ คืออายุหลายแล้วนี่เราก็สิรู้อยู่ดอกว่า มันเวลามันผ่านไปรวดเร็วเนาะ บัดนี้เราเลยสร้างอันเพจแล้วก็อยากมี YouTube เป็นของเจ้าของ ก็คืออยากเก็บช่วงเวลาดีๆไว้ มื้อนี้เราก็มา มานำเสนอเรื่องทั่วๆไปนี่ล่ะ เพราะว่ายามมื้อเช้ามานี่เราก็สิพากันเดินออกกำลังกายเนาะ ผ่านบ้านผ่านเมืองเพิ่นไป แล้วก็ไปที่สวนสาธารณะแหน่ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแหน่จั่งซี้ มันก็เป็นชีวิตที่แบบเรียบง่าย คือเราพยายามใช้ชีวิตที่ที่ slow life, we uh, spend the life with the slowly, not
Mm-hmm. Mm-hmm.
not fast, because
Mm-hmm.
We uh, we both you you older than me. อือฮึ
Mm-hmm.
เฮาก็ใช้ชีวิตแบบให้มัน slow life ไปเนาะ ทีนี้เฮาก็อ่ามีจุดมุ่งหมายว่าสิซื้อซื้อ ซื้อรถบ้าน mobile home พากันเดินทางท่องเที่ยว อัน บาดนี้ก็สิสัมภาษณ์เขาจักหน่อย So when you come to the first time that you come to Australia dear?
Mm-hmm.
The first time the first time, how old are you?
Yes. I was thirteen.
เอ่อเขามาประเทศออสเตรเลียตอนอายุ สิบสาม ปี How you come here?
By ship.
มาโดยไอ้เรือเรือลำใหญ่ There the football football court at the ship.
Yes, I had everything on the ship.
อื
Swimming pool, movies.
ม อืม theater เขาว่าเป็นเรือลำใหญ่ๆมันก็เฮาก็คิดพ้อเรือไททานิกเนาะบ่ว่าสิเป็น สนามฟุตบอล
Uh, not to worry. Not football, eh?
โรงโรงหนัง แล้วก็ไอ้ไอ้สระว่ายน้ำต่างๆ How long that you arrive in Australia from England?
Five weeks from England.
อืม เขาเดินทางมาจากประเทศอังกฤษเนาะ มาถึงออสเตรเลียนี่ห้าสัปดาห์ The the first place that uh, you arrive is
Fremantle.
Fremantle in Perth.
Yes. Perth.
ค่ะ
Fremantle.
คือการเดินทางจากอังกฤษมานี่จากอ่าจากประเทศอังกฤษมานี่ก็สิเดินทางอ่าโดยเรือลำใหญ่ๆแล้วก็มาถึงเพิร์ธเพิร์ธก็เป็นเมืองหนึ่งในออสเตรเลียเนาะอ่า From Perth where you go after that?
To Adelaide.
อืม แล้วเขาก็ไปอาเกรดอาเกรดเพราะว่าพ่อเขาน่ะ
Mm-hmm.
ไปอยู่ก่อนก่อนที่เขาสิเดินทางมานี่พ่อไปพ่ออยู่ก่อนหน้านี้แล้ว And this time you you go with whom?
I go with,
I mean from England.
oh, when I go from England with my mother, brother and sister.
อืม เขามาจากอังกฤษนี่ เขามาพร้อมกันกับแม่ น้องน้องอ่าเออพี่สาว แล้วก็พี่ชาย มาถึงเพิร์ธแล้วก็ไปต่อที่อาเกรด How long uh, from Perth to Adelaide?
Four days.
อืม At the same ship?
Same ship, yes.
อืม จากเพิร์ธไปไปอาเกรดนี่ใช้เวลาสี่มื้อโดยโดยเรือลำเก่านี่ล่ะ โดยเรือลำเก่าไปอยู่หั้นนี่ก็คือ Oh dear, be careful because you are in the camera.
Mm-hmm. Mm-hmm.
มื้อนี้เฮานำผลอันนี้เนาะค่ะก็คือผลเลมอน
Mm-hmm.
แต่ว่าเราเราเอิ้นว่าไอ้ เกรปฟรุต
That's grape, red grapefruit.
Red grapefruit นี่
Mm.
มันสิรสชาติออกเปรี้ยวๆเนาะ ออกเปรี้ยวๆ แล้วก็หวานแหน่นิดหน่อยก็ก็แซ่บดีนี่เอามากินนี่ อืม อืม You want to try?
Mm.
Want to try?
No, no, I don't eat grapefruit.
Is is Australia
Mm-hmm.
Australia fruits, yes.
Grapefruit fruit, yes, it is Australian fruit. I, I just don't eat, I do not eat grapefruit.
Mm, from England also.
No, no. You get it in England, but it's imported in England.
Mm.
That's grown in Australia.
Oh, grow in Australia.
But I do not eat it.
นี่ เราเป็นหยังจั่งอยากเฮ็ ด
It's nice, but I do not eat it.
โอเค เราเป็นหยังจั่งอยากเฮ็ด อั่น เพจ เฮ็ดยูทุปไว้เนาะ เพื่อไว้เบิ่งไว้หยังจั่งซี้ล่ะ เราก็ต้องการ อั่น แบบใช้ชีวิตร่วมกันให้มากที่สุดเนาะ เพราะว่าเวลามันก็เหลือน้อยคือว่าหั้นล่ะ มัน วันเวลามันผ่านไปรวดเร็ว คิดเบิ่งว่าเราอายุเกือบเกือบสิหกสิบนี่ มันยังผ่านมารวดเดียวเลย ปื๊ดเดียวนี่มันมาใกล้สิถึงหกสิบแล้วว่าซั่นเถาะ ทีนี้เวลาที่เหลือนี่ มันก็เหลือบ่หลาย เราก็เลย
Mm.
คันเว้าถึงนี่ คือ คือซุสิ่งซุอย่างน่ะมันบ่ได้สำคัญที่สุดเนาะ แม้แต่เรือนชานบ้านช่องนี่มันก็ คือเว้าง่ายง่ายก็คันเราล่วงไปแล้ว คันชีวิตเราหาใหม่แล้วนี่มันก็ สิ่งที่เอาไปนำได้ก็คือมีแต่บุญกับบาปเนาะ สำหรับเราแล้วเราก็เลยเป็นแบบว่า เราก็บ่ได้มีความสิ สิโลภโมโทสันหยังเนาะ เราคิดว่าเราอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อเช้าก็ย่างไปสวนสาธารณะ ย่างนำถนนหนทางไปเพื่อ เอ่อ ออกกำลังกายก็ว่าได้ แล้วก็รีแลกซ์เจ้าของเนาะ รีแลกซ์เจ้าของ เพราะว่าช่วงบั้นปลายแห่งชีวิตสิ่งที่คนเราต้องการก็คือ ก็คือความเรียบง่าย ก็คือความง่ายให้กับชีวิตเจ้าของเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง เรา เราต้องการชีวิตที่ง่ายง่าย บ่ต้องการไปแข่งดีแข่งเด่นกับไผเนาะ ก็ลาออกจากราชการก่อนสามปี ก็คิดว่าเวลาที่เหลือนี่ก็สิดูแลเลา ก็บ่อยากให้ตายดอกอายุแปดสิบก็ดาย แต่ว่าเลาก็ว่าเพื่อนส่วนใหญ่นี่สิตายตอนอายุแปดสิบ เพราะว่า เพราะว่าทำงานอยู่โรงไฟฟ้านี่มันสิมีมลพิษโน่นนี่นั่นเลาว่า เลาก็เลย อ่า ต้องการให้เราลาออกจากราชการ เราก็เลยลาออกหั้นล่ะ อือ คือกินยากยาก แล้วก็ต้องการมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกันเนาะ แต่ว่าสิไปกับ mobile home คือสิเป็นเรื่องยากแล้วล่ะ เพราะว่า Nowadays how you feel it sometimes you feel tired like this.
Mm-hmm. Yes.
แต่ว่าเราก็คิดว่าสิมีรถบ้านรถหยังนี่ก็อาจสิเป็นเรื่องยากอยู่ เพราะว่าเราเองก็เป็นเมื่อยล้านะ นั่งอยู่นี่ก็ <laughs> สิอยากนอนแล้ว <laughs> You feel that you want to sleep when you sitting like this also?
Mm-hmm.
อือฮึ
No, no.
Oh no no ก็พะประคับประคองชีวิตเจ้าของไปเนาะ นี่ก็ลูก อันนี้ก็แซ่บดีอยู่พี่น้องนี่ ค่ะ อ่า เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เดียบ๊ายบาย
Bye bye.